เช็ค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 ทดสอบ
เป็นชุด 4x4 นะครับตอนนี้ทีมงานของเรานะครับได้ทำการเซตระบบให้กับลูกค้าอยู่นะครับ
ทดสอบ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 
ซึ่งเบ็ดเสร็จนะครับชุดนี้อยู่ที่ 80,000 บาทนะครับผม 80,000 บาทมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันครับสำหรับในชุด 80,000 นะครับก็มีตู้ลำโพง 18 นิ้วนะครับเป็นของค่าย MP Power นะครับตัวนี้ก็เป็นตู้ ลำโพงขนาด 18 นิ้วนะครับเป็นตู้สุด BB นะครับตัวนี้ก็ขอบเหล็กตะแกรงฉีกนะครับผมลงสีอย่างดีเลยนะครับผม ตัวนี้ก็สวยๆนะครับของค่าย MP เสียงแจ่มๆนะครับส่วนเสียงกลางครับเป็นของค่าย MP เหมือนกันวันนี้ MP ทั้งเซตเลยนะครับสำหรับตู้ลำโพงนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับฟิลเตอร์ด้านในนะครับหูจับอย่างดีเลยหูจับเหล็กนะครับผมตัวนี้เป็นตัว A นะครับ112นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตู้ปากลายเล่นะครับผมตัวนี้ก็มี network นะครับเป็นตู้ขนาด 12 นิ้วนะครับ4ใบมิกเซอร์เป็นตัว Zebra Mini 80นะครับ1เครื่อง นะครับตัวนี้ก็ 8 ช่องไมค์ครับบลูทูธ USB ได้นะครับ EQ Output 7 band นะครับส่วนใน rack ก็จะเป็นปลั๊ก rack ของ NPE ครับเป็นตัว MPR 801 GB ตัวนี้ไม่ลอยครับเป็น Microtech นะครับตอง5นะครับ MT ตอง5นะครับ processor เราใช้เป็น DB Mark นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว DP 26บวกนะครับส่วนคุ้มพลังครับเราใช้เป็นไมค์ NPE ครับ D804 นะครับ1เครื่องนะครับผมตัวนี้ก็เล่นที่ 4 โอห์มนะครับ Channel ละ2ใบก็ชุดนี้นะครับเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 80,000 บาทเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันว่าเสียงเป็นยังไงนะครับไปฟังกันครับผม
เดี๋ยวรอบนี้พามาลดกันสักหน่อยอะ อีเมอีเม อะไรเอ๋ ผู้ชายคนนี้มันชื่ออีเมอหอยยา น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไม่คิดเที่ยวออกตามเราแต่งวิ่งอีกทางวันที่คนเดียวอะไรคืนนี้มีเสียงเพลงแน่ๆเชียว
สักเกี่ยวไปแล้วมันก็เลยมันแหล่นแต่มันบอกให้เมียไม่แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง ว่าซักก็มาว่าตีก็มาก็ไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นอยู่แล้ว
เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสิวะ
เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะเฮ้ย โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะเมาแล้วก็เรื่องเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมซี่หยุดได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็คันหูอะไรยังยิงอยู่ในรูเดี๋ยวเอาเราเพียวราดหูสัก12กันเลยดีไหมเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่
เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะเฮ้ย
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาแล้วคุณชอบไหมอะไม่ได้เป็นหลักตัดสินใจเวลาแทงหนูกับผมก็ใส่อะเวลาเจอเมลอนนะผมอยากกดอะหมายถึงกดไลค์อะ
Hands. I get a half a mil from my beats, you get a couple grand. Never gon' see the day that I ain't got the upper hand. I'm respected from California, way down to Japan. I'm a real Producer and you just a piano man. It's all about the charts, I heard 'em, I'm not a fan. Niggas talking greasy, I'm the one that gave them their chance. I didn't need to tell them that they can't do it like I can. I'm a real producer and you just a piano. Always in the party, everybody.
ก็หลังจากที่เราได้ฟังเสียงกันไปแล้วนะครับก็ถ้าใครสนใจชุดนี้นะครับก็สั่งซื้อได้เลยครับที่ร้าน Hippo Audio ของเรานะครับใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมช่างพองแล้วก็ทีมงานน้องๆนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ